สวัสดีค่ะ Focus Channel เราไม่ได้ทำให้ภาพชัดอย่างเดียว แต่ทำให้คุณชัดเจนกับหลายเรื่องในชีวิตด้วย จะเรื่องเล็ก เรื่องใหญ่ เรื่องใกล้ตัว หรือเรื่องที่ไม่ควรใส่ใจ เราก็จะใส่ไปให้สุด ที่นี่ไม่มีการเบลอ แต่มีการชัดเจนที่คุณอาจจะหลุดขำก็ได้นะ สำหรับคลิปนี้นะคะทุกคนเราก็จะไปหาความลับในเกม ซากุระ School Simulator นะคะ โอเคนะคะทุกคน วันนี้นะคะทุกคนเราก็จะมาจากวัน เอ่อ วันก่อนๆน่ะ ที่เราเคย เอ่อ เดินหาความลับหรือว่าบินเอานะคะ วันนี้นะคะทุกคนเรามีรถมาด้วยนะทุกคน ก็คือเดี๋ยวเราก็จะไปหาความลับกันในอุโมงค์กันนะคะทุกคน อ่า ซึ่งที่เรา เอ่อ เพิ่งทำคลิปสั้นไปนะคะ ที่เราบอกว่า เออ อะไรนะ ผีในอุโมงค์อะไรเงี้ย ถ้าใครไม่ดูก็อย่าลืมไปดูกันด้วยนะคะ ไปติดตามผลงานคลิปสั้นนั้นด้วยเด้อ อ่ะ สำหรับ เอ่อ ในอุโมงค์นี้นะคะทุกคน ก็จะมีความลับมากมายเลยนะคะ อ่า นี่เลยเราเข้ามาทางนี้ใช่ปะทุกคน เราก็จะเจอกับอะไรอะป้าย นี่ ทุกคนเห็นป้ายนี้ไหม เนี่ยทุกคนเมืองเนี้ย มันชื่อเป็นเมืองว่าโมมิจิทาวน์นะคะ แต่ว่าเหมือนเขาจะยังสร้างไม่เสร็จเลยนะทุกคน เพราะว่าเนี่ยมันมีกลวยกั้นไว้ แล้วก็มีอะไรก็ไม่รู้นะใสๆที่เราไม่สามารถเข้าไปได้ อืม มันมีอะไรก็ไม่รู้นะใสๆ แล้วมันก็ยังมืดอยู่ด้วยนะคะ วันนี้นะคะทุกคนเราก็จะมาไขพร้อมๆกัน อ่ะ เริ่มจากการกดไปที่เฟอร์นิเจอร์ กดนั่งพรม กดฟุบ กด โอเค กดคูณสิบไปเลย ลืมติ๊กอัชชาร์ออ่ะ กดเข้า กดเข้าไปเลย ค่อยๆหยับไปนะจ๊ะ นี่ทุกคน นี่ทุกคน ก็คือเมืองเออโมมิจิทาวน์นะคะ เออโมมิจิทาวน์ ก็คือเมืองนี้เลยนะคะทุกคน ที่มันยังสร้างยังไม่เสร็จเด้อ ไม่รู้ว่ามันจะอัปเดตให้ อัปเดต อัปเดตให้ทุกคนดูตอนไหนนะจ๊ะ อ่า เดี๋ยวเราจะนั่งลองนั่งโพงเข้าไปกัน ดูกันซิว่าอันนี้มันจะเป็นยังไงนะ ค่อยๆไปทีละนิดทีละนิดนะทุกคน ทุกคน มันโคตรมืดเลย เอ้ย เอ๊ะ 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 ถ้ามันเป็นอย่างเงี้ย ลองเข้าไปลึกๆ ทุกคน เมืองโมมิจิทาวน์เป็นเมืองลับแลเหรอ ทุกคนดู เนี่ยทุกคน เฮ้ย มันไปฟะ เอ้ย เฮ้ย ทุกคน เมื่อกี้ทุกคน เอ้ย มืดมากเลยอ่ะทุกคน นี่เหรอในเมืองโมมิจิทาวน์ โห ยังไม่เจริญเลยอ่ะ ดูดิ เฮ้ย เอ้า แล้วหลุดเข้าไปได้ไงอ่ะ นี่เลยทุกคนดูดิ เมืองโมมิจิทาวน์ อุ้ยมันเป็นเมืองอย่างนี้เหรอทุกคน ทุกคนคือแบบมันเป็นเมืองที่โคตรหลอนเลยอะ ทุกคนให้เราไปได้ไง ให้เราไปก่อนเถอะ เฮ้ยดู เนี่ยทุกคน นี่เหรอเมืองโมมิจิทาวน์ คือมันมืดมากเลยนะคะทุกคน นี่เลยคือมันมืดมากนะคะ อ่าซึ่งเมืองนี้คือเรียกเมืองโมมิจิทาวน์ทุกคน น่ากลัวมากทุกคน คือไอ้ตัวกิกกี้เนี่ยนะคะทุกคนนี่เลย เนี่ยไอ้พวกนี้แหละกิกกี้นี่แหละคือปีศาจร้ายของเมืองซากุระสกูลซิมูเลเตอร์เลยนะคะทุกคน พูดแล้วคือแบบตั้งแต่เข้ามาแรกๆคือขนลุกมากนะ เนี่ย เอ้า ทุกคน คือมันจะมีสองแง่ละกัน คือแง่แรกผู้สร้างเกมก็ไม่ได้สร้างมา คือแง่ที่สองคือเมืองพวกเนี้ยเป็นเมืองลับลับแลทุกคน เฮ้ยหลอนขนลุก อ่ะโอเคแล้วทุกคนหลังจากที่เราเข้าไปในเมืองที่โคตรร้อนนะคะ มาค่ะทุกคนเราก็จะออกไปกันเลยนะคะทุกคนแล้วก็จะไปหาความลับอื่นๆต่ออีกเลยนะคะคือจะเป็นอ่า ในซอยนี้นะคะทุกคนนี่เลย อ่ะซอยแคบๆนี่แหละความลับยิ่งเยอะอืม นี่ แล้วก็เออนี่เลยนี่เลย นี่เลยโดยเฉพาะบ้านหลังนี้นะคะทุกคนอ่ามาดู จองยิงยิงให้ถล่มดูนะ อ่ะโอเค เราจะทำให้ถล่มดู อ่ะ ดูนะ น่าทุกคน เอ้ย ทุกคน เห็นไหม มันมาถล่มเราแล้วเพราะว่าหนึ่งนี่เลย นี่เลยมันคือพวกนี้นะ เรายังไม่รู้แน่ใจเหมือนกันว่าเขาชื่ออะไรนะทุกคน เนี่ยในเมืองซากุระมันจะมีเจ้าหน้าที่ เอออะไรก็ไม่รู้นะทุกคน เจ้าหน้าที่คนนี้ไม่น่าจะใช่มนุษย์เพราะว่า ดูดู เขาใส่ชุดที่แบบ ในเกมไม่มี แต่พอสังเกตหน้าเขาดีๆ อ่ะ สังเกตหน้าเขาดีๆ คุ้นอยู่ใช่ปะเฮ้ยยิ่งมาแต่ท่านนี้โคตรน่ากลัวเลยทุกคน ก็คือมันหน้าเหมือนพี่คนเนี้ย เนี่ยสังเกตหน้าเขาดู อาจจะไม่ได้เหมือนกันมากนะแต่หน้าโคตรคล้ายกันเลยทุกคน คือแบบโอ้โห เป็นความลับที่แบบโอ้โห หลอนซ่อนเร้นจริงๆทุกคน อืม พูดแล้วขนลุก อ่ะ ต่อไปนี่เลย ร้านเค้กนี้นะคะทำไม ถึงไม่มีลูกค้าเข้ามาเลย ก็คือหนึ่งเลยก็คือหนึ่งแง่แรกไม่ได้สร้าง แง่ที่สองก็คือ ร้านเค้กนี้ เป็น เมือง อีกเมืองหนึ่ง ที่ไม่ได้อยู่บนโลกนะคะ ร้านดอกไม้นี้ทำไมไม่ปรากฏในเออแผน แผนที่แบบนี้ทำไมถึงไม่ปรากฏ สังเกตดีๆ มีคำว่า flower shop ไหม ไม่มี นี่นะคะทุกคนร้านนี้ ซึ่งก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ก็คือร้านแบบที่ไม่มีลูกค้านะทุกคน คิดว่ามีสองแง่แล้วกัน คือผู้สร้างไม่ได้สร้าง ก็คือแล้วก็สองก็คือ ตั้งแต่สองแล้วก็คือน่ากลัวมากเลย ที่นี่มันเหมือนจะทะลุมิตินะ ส่วนนี้ก็จะเป็นภาษาญี่ปุ่นนะคะทุกคน อืม นี่เลย แล้วก็จะมี หอพักนะจ๊ะทุกคนนี่เลย หอพักแบบนี้เหมือนไม่เหมือนจะไม่มีคนอยู่เลยนะคะทุกคน เพราะว่าเป็นหอพักที่แบบเออยังไม่รู้ เออเศรษฐกิจไม่ดีเขาเลยไม่อยู่อ่ะหยอกหยอก อ่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นที่ไหนเอ่ย อ๋อเนี่ยที่เอ่อ สระว่ายน้ำแล้วกันนะคะทุกคน ก็คือจะเป็นที่สระว่ายน้ำโรงเรียนเนาะ นี่เลยนะคะ เขาเคยบอกว่าสระว่ายน้ำแห่งนี้นะคะ มีเรื่องเล่าด้วยนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องแบบว่าเรื่อง เป็นเรื่องผีเป็นเรื่องอะไรที่มันแบบหลอนๆนะทุกคน เขาบอกว่ามีคนตุยในสระว่ายน้ำด้วยนะคะ นี่เลยก็คือเขาบอกว่ามีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอะที่จมน้ำตุยนะได้เงินด้วย ซึ่งเงินนี้นะคะเดาว่าเป็นเงินของเด็กคนที่จมน้ำตุยนะ เอาล่ะ Focus Channel เราไม่ได้มองหาแค่ภาพชัดๆ แต่เราซูมลึกลงไปจนถึงความลับที่ซ่อนอยู่ บางเรื่องคุณไม่รู้ บางเรื่องคุณอาจจะไม่อยากรู้ แต่เราจะเล่าให้ฟังแบบกวนๆ คุณจะฟังแล้วเผลอยิ้ม เพราะที่นี่ความลับไม่มีวันหลบจากเลนส์เราได้ อ่า และใครที่ชอบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องของเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย ลาไปก่อนนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า